สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูกันมาดูเด็กปีนต้นไม้นะครับไม่ วันนี้
ทุกคนคะพี่ไม่ใช่เด็กนะพี่เป็นพี่แล้วนะ
เขาอยู่อนุบาลครับเขาอยู่อนุบาล
ป .1
เขาอยู่อนุบาลอยู่ใกล้ขึ้นป .1 แล้ว
ป
คนอื่นใคร
ป
ก็ได้ป
ป
.6 นะครับป.6 ตัวเตี้ยครับเราเล่นป .1 ป.1
เฮ้ย
เขากำลังจะมาปีนต้นไม้บ้านเราเป็น
ใช่ค่ะ
บ้านเด็กหญิงคนนี้เขาเป็นอย่างนี้ครับบ้านต้นไม้
เฮ้ยไม่ใช่ค่ะ
เล่น
โยไปดังน้ำบ้านแล้วก็วนกลับมาโอเคปะ
ได้
ไปดังน้ำได้นะคะ ตามมาค่ะทุกคนตามมา จากกล้องนี้เร็วหน่อย
แดดจ้าจะหน่อยนะครับ
ตามมาค่ะทุกคน
นี่คือคลิปแรกนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ พอยัง นะครับเขาก็มากลับที่เดิม
ตากล้องช่วยหน่อยตากล้องช่วยอุ้มหน่อย
ไม่เอาค่ะ <laughs> ขึ้นเอง
ตากล้องช่วยอุ้มหน่อย ตากล้องช่วยอุ้มหน่อย
เป็นทางนั้นครับ
ทางนั้นก็เปลี่ยนไม่ได้
ได้ไง
แต่
วันนี้เราจะมาดูกัน
อุ้ยเหมือนไปก่อน
เอ้าเป็นไงนะ เขาป.1 เขาอาจจะสอนนิดนึงนะครับ
ไม่รู้ค่ะไม่เคยปีนต้นไม้เลยค่ะ
<laughs> นี่เราจะมาชมวิวกันนะครับสวยงามแสนสวยงาม
เฮ้ย
ดูนี่สิคะ
เป็นอยู่เฮ้ย
คลิปจบยัง วันนี้เรามีไก่ด้วยนะครับไก่
เฮ้ย เฮ้ยเป็นอยู่ อุ้ย เยี่ยมมาก
ขอโทษด้วยนะครับเมื่อกี้ตกไปครับ
ใช่ค่ะเมื่อกี้เหมือนคนพูดแทรกค่ะแต่คนพูด แทรกคำหยาบอะใช่ไหมคะ
ไม่อุ๊ย
อะไร
อุ๊ย
อะไรอะ